สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนาม สวัสดี พี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่นำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ ทั้งที่มีการประกาศรับซื้อของช่องใหญ่ๆนะครับ หรือว่าตามเพจต่างๆนำมาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ขายของตามตลาดนัดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าเหรียญที่จะนำเสนอวันนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีบอกได้เลยนะครับ เหรียญนี้ขายเหรียญจะซื้อบ้านก็ได้ จะซื้อรถก็ได้ เพราะเหรียญนี้มีมูลค่าที่ตีกันเอาไว้สูงถึง 600,000 บาทเลยนะครับ 600,000 บาทเลย เดี๋ยวเข้ามาชมกันนะครับสำหรับเหรียญที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำมาพูดถึงวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เหรียญในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยด้านนี้จะเป็นสยามมินนะครับ แล้วก็รัชกาลที่9เห็นไหมครับ นี่เหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญนี้นะครับ มาดูนะครับ จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงนะครับ5 บาทครุฑเฉียง ปี 2000 ที่เห็นอยู่นี่นะครับ จะเป็นปีพุทธศักราช 2522 แต่พ่อแม่พี่น้องทราบกันหรือไม่เอ่ยว่าเหรียญนี้นะครับ มีผลิตออกมาอยู่3 ปีพศนะครับ ก็คือปี 2520 ปี 2522 ก็คือเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ปี 2524 ปี 2522 และ 20 นะครับ ราคาเหรียญการที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ เหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ 50 บาท 60 บาท 50 บาท 60 บาทนะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าปี 2524 ดูแค่ปีพ.ศ.นะครับ มีการประกาศรับซื้อกันสูงถึง 300,000 ถึง 500,000 บาทนะครับ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยมีการประเมินเอาไว้สูงถึง 600,000 บาท ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนะครับ กลับไปบ้านนะครับ ไปดูเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์เนี่ยนำมาเสนอนะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2524 บอกได้เลยนะครับ รวยเห็นเห็นเลย ขายเหรียญซื้อรถก็ยังได้นะครับ มีเหรียญหนึ่งเหรียญสามารถทำตามความฝันได้เลย นั่นก็คือเหรียญ 5 บาทครุฑเฉียง ปี 2524 ครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทย มีข้อมูลเรื่องราวดีๆ มาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ ว่าเขามีการประกาศรับซื้อกันจริงๆนะครับ ลองดูนะครับ เป็นประโยชน์แน่นอนครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยมีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะกดกระดิ่งนะครับ ให้ดังยิ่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 ง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องเล็กๆ ของช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ